ลวงหลอกโลก หยุดยิงเพียงลมปากลวงหลอกโลก แพ้ย้ายโยกกำลังรบ กลบเกลื่อนสู้ ยังลอบกัดตามวิสัยของศัตรู อันธพาลไม่รับรู้ในสัญญา ยังไม่ยอมลดละกะหาเรื่อง ให้แค้นเคืองมิรู้จบลงซึ่งหน้า แพ้หยุดยิงเพียงกลเกมทวงเวลา แพ้ทีท่ายังประสงค์ จะสมใจ ซึ่ง หุนชิน สมคบคิดกันปล้นชาติ แผนอุบาทหลายล้านล้านร่วมคิดไว้ คิดจะโกยทรัพยากรใต้อ่าวไทย คนละครึ่งแบ่งกันไป ปันกันกิน แต่เดิมผืนแผ่นดินสยามประเทศ ฝรั่งเศสรุกรานแหว่งด้วยแรงสิ้น เอาเรือปืนเข้าบังคับยึดธรณิน โลกจงรู้ยนยินความเป็นมา ด้วยเล่ห์กลเพทุบายกักขระ ได้คืบหมายชนะเช่นดังว่า จักเอาศอกเอาทะเลที่หมายตา หมายปล้นชิงอาณาเหนืออ่าวไทย พ่อขายฝัน อาโกงข้าว ลูกสาวขายชาติ เห็นข้าศึกเป็นญาติที่ชิดใกล้ รั้วของชาติเป็นศัตรูในทันใด ตระกูลชั่วเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ตระกูลชั่วเป็นใหญ่ในแผ่นดิน จึงสมคบกันสร้างซึ่งสงคราม หมายลุกลามชายแดนให้แหว่งวิ่น จากช่องบกปราสาทขอมในธรณี อ้างแผนจี้ฝรั่งกินดินแดนไทย เขาว่าไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด แต่ถึงรบไม่ขาด ประกาศได้ จึงพันตูสู้รบแม้นขาดใจ จักไม่ยอมหน้าไหนมารุกราน ก็พวกมึงไม่ใช่หรือเริ่มการยิง เป้าหมายก็ไม่จริงในทางทหาร ที่ล้มตายเป็นพลเรือนเกลื่อนตระการ ทั้งเด็กเล็กเรือนชานชาวบ้านวาย พอเพียงพล้ำออกอุบายสงบศึก แต่แผนลึกหยุดยิงมาเบี่ยงบาย แล้วเรียกแล้วร้องเรียกแล้วร้องแรกแหกกระเชอออกอุบาย เพื่อลวงโลกว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำ จึงวันนี้จักไม่เชื่อเรื่องหยุดยิง ความเป็นจริง ยิงไม่หยุดยังกระหน่ำ อีกภายในก็ขายชาติเร็วระยำ หยุดระกำคือต้องหยุดทั้งสองใน คือแนวนอกกับแนวในให้จงหนัก ต้องพร้อมพรักรุกรบจบยิ่งใหญ่ อาชญากรสงครามข้ามแดนไกล อริราชภายในไทย ต้องจัดการ อริราชภายในไทยต้องจัดการ